การผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาซึ่งได้รับการขยายระยะเวลาการดำเนินการตามมติรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวและทำงานต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะครม.มีมติ 4 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกค่ะมีมติเห็นชอบแนวทางการผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาซึ่งได้รับการขยายระยะเวลาตามกำหนดการตามมติของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวและสามารถทำงานต่อไปได้ค่ะ เรื่องที่2ค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมา เรื่องที่3ค่ะมีมติเห็นชอบร่างประกาศของกระทรวงแรงงานเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาค่ะและเรื่องที่4นะคะให้กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวและประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้ความเข้าใจให้นายจ้างผู้ประกอบการแรงงานต่างด้าวและผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบข้อมูลการดำเนินการนี้อย่างทั่วถึงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นการกำหนดแนวทางการผ่อนผันให้กับกลุ่มคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่นายจ้างยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานไว้แล้วนะคะภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ที่นายจ้างได้ยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็เป็นมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ได้รับการขยายระยะเวลาให้อยู่ในราชอาณาจักรและทำงานในราชอาณาจักรชั่วคราวได้ถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ค่ะโดยที่นายจ้างจะต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนภายในวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะอาทิก็จะต้องทำอะไรบ้างค่ะเมื่อได้รับรองบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานจากประเทศต้นทางแล้วก็ให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวหากมีการดำเนินการครบถ้วนภายในระยะเวลาการดำเนินการดังกล่าวนะคะก็จะอนุญาตให้ทำงานได้ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2570 ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะเนื่องจากเกิดความขัดข้องบางประการที่ทำให้ทางการเมียนมานะคะซึ่งเป็นประเทศต้นทางค่ะไม่สามารถที่จะดำเนินการรองรับบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานที่นายจ้างยื่นไว้ได้ค่ะทำให้ขั้นตอนการยื่นคำขออนุญาตทำงานซึ่งเป็นขั้นตอนภายหลังจากการมีการรับรองบัญชีรายชื่อดังกล่าวจากประเทศต้นทางนะคะและการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ทันภายในวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะ ดังนั้นค่ะจึงมีความจำเป็นจะต้องผ่อนผันให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาตามบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานให้สามารถอยู่ในราชอาณาจักรและสามารถที่จะทำงานในราชอาณาจักรไทยต่อไปได้อีก 6 เดือนค่ะ ซึ่งก็เป็นระหว่างวันที่ 14 สิงหาคม 2568 ไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้นายจ้างและคนต่างด้าวไปจัดการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วน อันจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานจนกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ซึ่งแนวทางดังกล่าวนะคะก็ จะมีข้อสรุปดังนี้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายค่ะเป็นคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่นายจ้างได้ยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะก็จะมี 4 ขั้นตอนด้วยกันค่ะดิฉันขอสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนผันให้กลุ่มคนต่างด้าวกลุ่มเป้าหมายอยู่ในราชอาณาจักรไทยเป็นกรณีพิเศษ เพื่อทำงานเป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่ 14 สิงหา 68 จนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569